เรอัลมาดริด น่าเสียดายนะครับ แอนโทนีเองนะครับเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเขากำลังฟอร์มดีแต่เกมต่อไปเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เล่นในไม่ได้อาจหรอกโดนใบแดงอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เล่นในเกมกับเรอัลมาดริด ตัวของแอนโทนีนะครับตอนนี้นะเรียกกันว่าผลงานที่สเปนเนี่ยสุดยอดนะครับแต่อะไรก็ตามไอการไปเสียบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามโดนใบแดงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับแอนโทนีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือก็จะอดเล่นในเกมกับเรอัลมาดริดในวันที่หนึ่งมีนาคมก็อัปเดตนะครับเรื่องราวของแอนโทนีกลับมาเล่นฟุตบอลแบบมีความสุขเลยอะนะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับเราไม่ได้ตามเรื่องราวของสกอตแม็กโทมินีมานานนะครับวันนี้หน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษรายงานว่า อตอนนี้นะครับอดีตโค้ชทีมชาติสกอตแลนด์